สวัสดีครับมาดูผลงานวันนี้นะครับ นี่เป็นนาคปกนะครับ หลวงพ่อชูนะครับ2498นะพระปีลึกนะครับพระเก่า ปีลึกมา ได้มาพร้อมกันนะครับสององค์นะยกคู่เลยนะ เอา600 บาทนะครับเอา600 บาทรวมส่งนาคปกหลวงพ่อชู2498ทางใต้นะครับทางนครนะเป็นพระ ทางใต้ คู่ละ600 บาท เหรียญหลวงพ่อโมปี20นะครับ เหรียญหลวงพ่อโมปี20หลวงพ่อกวยเสกนะครับอันนี้สภาพสวยนะ พระเป็นพระ ลมควันนะครับไม่ใช่ลมดำนะลมควันเนื้อทองแดงลมควันนะ จะออกแดงๆบางๆ พระสวยผิวเดิมนะครับดำเดิม เอา 3,800แล้วกัน เอา 3,800 บาทนะครับพ่อกวยเสกนะครับประสบการณ์สูงนะครับ 3,800 ไวๆ เหรียญ ตะกั่ว25พุทธศตวรรษนะครับ ไม่มีเข็มนะพิมพ์ไม่มีเข็ม อันนี้ได้เลี่ยมเก่าวินเทจนะครับนี่ครับนี่เขาหากันนะครับเพราะที่เป็นเลี่ยมแบบนี้นะครับ25ศตวรรษเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่า อย่างนี้คือคลาสสิกนะครับ นี่ถือว่าเลี่ยม เก่าแล้วก็เลี่ยมพลาสติกมาเก็บรักษาผิวมาดีนะครับเก็บ จมูกถือว่าไม่บี้มากนะ ไม่บี้มากนะเอา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท สภาพนี้สวยแล้วนะครับได้เลี่ยมเก่าวินเทจนะฮะเอาไว้ 1,300 นะ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อกวยปี58นะครับ หายากนะมีน้อยนะอันนี้เพิ่ง เจอนะครับเพิ่งจะ เจอไม่กี่เหรียญเองนะ58เม็ดแตงอ่ะเอา500 บาทแล้วกัน ครึ่งองค์หลวงพ่อกวยนะครับไม่มีเขี้ยวนะ ครึ่งองค์หลวงพ่อกวย ไม่มีเขี้ยวนะครับ เอาไวๆเลยเอา900 บาท เต็มองค์มีเขี้ยวนะครับเอา500 บาทนะ หลังตะวันไม่มีเขี้ยวนะครับเอา500 บาท รูปหล่อนี่จะบอกว่านี้เป็นแรเลยนะของหายากสุดๆนะครับรูปหล่อเคลื่อนสรีระหลวงพ่อกวยนะครับเข้าศาลานะ ทำไว้เป็นที่ระลึกตอนเคลื่อนสรีระหลวงพ่อนะครับ จำนวนการสร้าง300 องค์นะครับสร้างโดยวัดหลวงพ่อกวยโดยตรงนะครับแล้วก็ได้ฐานนี่อุดมวลสารนะ นี่ใต้ฐานอุดมวลสาร มวลสารเก่านะผสมมวลสารเก่าของหลวงพ่อด้วยนะครับปี49สร้าง300 องค์นะ หายากสุดๆนะเอาไป 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท ดวงใจชุตินทโลนะครับฉากขาวนะหลัง แผ่นเงินนะครับ number 87นะครับเลข โค้ด number 87นะครับ ดวงใจชุตินทโลนะครับเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะที่ทำเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ เอา 2,000 บาทนะเลขสวยนะ87เอา 2,000 บาท รุ่นนี้เขาไปเลี่ยมทองใช้กันหลายคนแล้วนะครับ เข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเอาไป800 บาทนะครับ สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับเอา800 บาท เหรียญ ปี39หลวงพ่อกวยปี39นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยปี39นี่พระสวยจมูกโด่งนะฮะพระ สภาพนี้สวยมากนะครับพระสวยผิวเดิม จมูกโด่งๆ เหรียญกลมปี39นะครับ พิธีใหญ่แล้วก็เป็นพระมีประสบการณ์นะ เนื้อฝาบาทนะเอา 3,000 บาทนะ 3,000 บาทถ้วนนะ ปกโพวัดปราสาทนะครับสมเด็จปกโพวัดปราสาท เนื้อสวยงามนะสวยมาก ผสมมวลสารเก่าของพระสมเด็จนะครับ เอา700 บาทนะครับปกโพวัดปราสาท700 บาท เอา700 บาท มีดปากกาหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ มีดปากกาพระ คาถามีดหมอปราบมารนะครับเขียนไว้นะ มีดหมอปราบมารเราเรียกตามรูปทรงก็มีดปากกานะ ไม่ออก มีดปากกา มีจานด้วยนะครับมีจานที่ฝักด้วยนะครับเพิ่งจะสังเกต นี่นะที่ด้ำก็มีรอยจานนะครับ หลวงปู่หงส์นะครับ เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับใช่ป่ะ เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข มีดปากกาหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับพร้อมรอยจานทั่วทั้งเล่มนะเอาไป 1,500 บาทนะครับพร้อมใบคาถา น่าจะเป็นซองเดิมจากวัดนะสภาพนี้นะครับ1,500 บาท สนใจนะครับรายการไหนก็เหมือนเดิมนะครับทักไลน์นะครับทักไลน์ ID ไลน์นะครับ ACALVETE นะครับหรือ Facebook นะครับธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ